ไม่ใช่ว่าทุกคนไปแล้วประสบความสำเร็จ
ค่ะค่ะ
พระเจ้าให้อะไรไม่ได้พระองค์ยังบอกก่อนที่จะปรินิพพานก่อนตาย3 เดือนว่าให้สงฆ์ทั้งหลายเนี่ยหมายความว่าภิกษุภิกษุณีบาสกบาสิกาเนี่ยพึ่งตนเอง
เราไม่อยู่แล้ว
มีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่อาศัย อย่าพึ่งเราตถาคตเจ้าแม้เราตถาคตเจ้าก็จะปรินิพพาน นั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่ามาเกาะชายผ้าเหลืองเรา หน้าที่ของเราน่ะคือเราบอกเธอหมดแล้วว่าถ้าเธอปฏิบัติธรรมอย่างนี้บรรลุถึงนิพพานแน่นอน เธอปฏิบัติธรรมะตามหลักข้อนี้เป็นเศรษฐีแน่นอน เธอปฏิบัติธรรมหน้าที่ตรงนี้เป็นลูกที่ดีเป็นสามีที่ดีเป็นพ่อแม่ที่ดีเนี่ยแน่นอน พระเจ้าบอกว่าให้ทำหน้าที่ของพวกเธอไป
มีธรรมะผู้ครองเรือนธรรมะผู้บริหารธรรมะของลูกของพ่อแม่
มีหมดฮะ
ให้ไม่หมดแล้วไม่ต้องมาเกาะจีวรเรา
ไม่ต้องเกาะชายจีวรพระพุทธเจ้าแล้วบอกว่า
อ่าฮะ
ให้ธรรมะที่เราแสดงไว้ดีแล้วบัญญัติไว้ดีแล้วเนี่ย เป็นพ่อเป็นแม่เป็นธรรมวินัยเป็นศาสดาแทนพวกเธอแทนเราตถาคต